โย้ย what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Survival Z นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ผ่านด่าน แล้วก็สามารถที่จะใช้พวก อุปกรณ์ได้นะครับ มุมล่างขวามือนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะ เห็นไหมมันจะมีแบบด่านหนึ่งจะมี สาม รอบนะครับ แล้วก็กดให้ซอมบี้มันออกมานะท่านผู้ชมเนาะ What the fuck นี่มันจะมีแบบพวกอุปกรณ์ตกมาแล้วก็เหรียญนะฮะเหรียญสามารถนำไปอัปเกรดได้ครับ แล้วก็มีซอมบี้หลายรูปแบบนะฮะออกมา ความยากกันก็จะเล่นยากขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้ยมีซอมบี้โดด โอ้ยเกือบไปแล้ว ว้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองตั้งป้อมนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีแบบป้อมยิงปืน แล้วก็ถังน้ำมันระเบิดแล้วก็กระสอบทรายนะท่านผู้ชมนะ แล้วมุมบนซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเราอยู่ wave ไหน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยซอมบี้จะออกมาในทิศทางไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมมันออกมาได้สามทิศทางเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มาแล้วเรากด start เลย ป้อมเราช่วยยิงนะ แต่ป้อมเราจะมีเลือดนะคนดูนะ เวลาโดนซอมบี้ตีนานๆมันก็จะสามารถพังได้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ต้องอัปเกรดป้อมของเราให้โหดยิ่งขึ้นนะฮะ เธอบอกว่าเธอน่ะชอบผู้ชายสไตล์ bad bad เฮ้ย ผ่านแล้วด่านหนึ่ง very good very good girl มาทีนี้เราสามารถที่แบบ เอ่อเลือกได้นะครับว่าเราจะ pick ability อะไรนะท่านผู้ชมนะก็คือเก็บ ability อะไรมาหลังจากที่เราเล่นครบสาม wave หรือว่าหนึ่งด่านแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวพี่จะเอาเป็นเอ่อ ฮิวเลือดไหมไม่เอาฮิวเลือดเรามีเยอะแล้ว เราจะเอาเป็นแบบ เอ่อ crossbow แบบชิ่งนะท่านผู้ชมนะให้มันยิงชิ่งหน่อย มาด่านต่อไป Let's good กูถือว่าเล่นยากอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยอัปเกรดว่ะ ได้อะไรมาใส่วะคนดู อืม มันจะมีช่วยคนด้วยนี่มา นี่ start level ไม่ได้ไม่เป็นไร เราเล่นได้แต่แบบด่านพวกนี้มาคนดู มาเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะฮะคนดูนะ วิด่านนี้ภาพสวยนะคนดูเกมมันสวยอยู่นะครับ เพราะว่าเกมมันเป็นของ Apple Arcade นะครับ Apple Arcade คืออะไร Apple Arcade ก็คือแบบ คนพัฒนาโดยตรงนะครับ เกี่ยวกับเกมพวกเนี้ยท่านผู้ชมนะก็คือ Apple เนี่ยจะไปซื้อ หรือว่าให้เงินกับพวกที่แบบพัฒนาเกมพวกเนี้ยบนแพลตฟอร์มของเขาอย่างเดียวเป็นง่ายๆเอาง่ายๆคือมันเป็นเกม Exclusive อะคนดูคล้ายๆเล่นบน พี เอส โฟร์ อย่างเดียวหรือว่า Nintendo Switch อย่างเดียวมันก็จะประมาณนั้นนะครับเป็นแบบ เป็น Exclusive นะครับของเกมเกมนั้นไป หรือว่าแพลตฟอร์มนั้นไปนะฮะ มาวางปืนแล้ว let's go มา เฮ้ยซอมบี้วิ่งโคตรไวคนดูเฮ้ยซอมบี้เงินซอมบี้เงิน สวย ได้เงินโคตรเยอะ เอาไปอัปเกรดของ แต่ป้อมปืนสองป้อม เธอน่ะบอกฉันชอบผู้ชายแบงแบง ผมว่าต้องเก็บปืนไว้ว่ะ ไว้ไปใช้กับด่านบอสใหญ่ crossbow เรายิงทะลุนะฮะคนดู ยิงทะลุยิงชิ่ง สวยเลยอย่างเงี้ยซอมบี้ตายง่ายขึ้นหน่อย แต่แต่แต่ชิ่งนัดต่อไปเนี่ยมันจะเข้าเบานะครับ นัดแรกจะเข้าสี่สิบถึงห้าสิบนะนัดต่อไปจะเข้าสิบห้าถึงยี่นะครับคนดูมันจะมันจะเบาลงอ่ะ นัดที่ชิ่งอ่ะ โอเค wave สาม มา มาดิ เธอก็บอกว่าเธอนั้นชอบผู้ชายแบงแบงเธอว่าฉันชอบผู้ชายเก่งๆ ร่วงร่วง สวย What the fuck easy อยู่นะ Pick ability ทีนี้ อืม Fire range ยิงได้ไกลขึ้นเอายิงได้ไกลขึ้นเพื่ออัปเกรดนะ โอเคอันนี้น่าจะเป็น Medic Tent นะครับเลือกแบบ ability ได้นะฮะ เต็นท์หมอเต็นท์หมอ อืม first aid อันนี้มันเลือดเราเต็มอยู่แล้วเอา increase damage แล้วกัน นะครับ เพื่อที่จะไปสู้กับมันได้สู้กับซอมบี้ซอมบี้ได้นะ ซอมบี้โฮ เว้ยโหลดผีว่ะโหลดผี ยีดเว้ยด่านนี้แม่งซับซ้อนนะเนี่ยออกมาสองทางนี่ว่ะ ใส่ต้องวางระเบิดมุมนี้น่าจะคุ้มกว่า มุมนี้ก็วางระเบิดตรงนี้ เธอน่ะชอบผู้ชายแบงแบง เอาดิเอาดิ increase damage ด้วยยิงโคตรแรง มาท่านผู้ชมเราจะวาง <laughs> เราจะวางไอ้นี่กั้นก่อน กั้นให้มันวิ่งทางเดียวพอซอมบี้ สตาร์ทเลย ออกด้านไหนวะ เอาวะเอาวะ โอ้ยเราไปเก็บกระสอบทรายไม่ได้มันมีกระสอบทรายสองอันตรงนั้น ไม่ ไม่นะ เธอน่ะชอบผู้ชายแบงแบง เฮ้ยได้อยู่ มันเก็บมาให้อยู่คนดู กูวางก่อน <laughs> วางตัวนี้ไม่ให้มันมาได้ กันไว้ แล้วก็ ตรงนี้ แม่ซอมบี้มันมาได้นะฮะคนดู ตรงนี้โอเคสวย เฮ้ยเอาอะรอบเนี้ย easy boy อ้าวแม่งกระโดดมาเลยมันกระโดดข้ามมาเลยคนดูว่าแต่เฮก ชิลเลยนะชิลเลยนะ มีซอมบี้ โหเราได้เงินเยอะเลยอ่ะคนดูรอบเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้ตีว่ะ ได้เงินโคตรเยอะ What the fuck เธอก็ชอบผู้ชายแบงแบงเธอไม่ใช่ชอบผู้ชายเก่งๆเอาว่ะเอาว่ะบอยเลือกอะไรดีคนดูรอบนี้ อ่าเดี๋ยวพี่ต้องอ่านก่อนแป๊บนึงว่ามันแบบมันช่วยอะไรบ้างนะฮะ Fire Rate Damage Damage Boost โอเคเอา Damage Boost แล้วกันเอา Damage Boost ดีกว่าคนดู Fire Rate เมื่อกี้นี้มันแบบมันแบบมันจะเป็น Damage สุ่มไงแต่เราเอา Damage Boost ไปเลยแบบโหดไปเลยทีเดียว นี่เต็นท์ medic ก่อน ถ้าเจอบอสรอบเนี่ยต้องเอาอะไรเข้ามาฮะคนดูต้องเอาเลือดเข้า ดูก่อนว่ามันจะมีอะไรให้เลือกบ้าง อืมเอา Fire Rate แล้วกันเพราะเลือดเรายังเต็มอยู่นะครับเกือบเต็มเกือบเต็มต้องพูดอย่างนี้เลือดเราตั้ง ตั้งแปดสิบกว่ามาด่านบอสแล้วทีนี้ The The Dinner เธอก็ชอบผู้ชายแบงแบงเธอไม่ใช่ชอบผู้ชายแกงแกง มาเลยครับน้องๆ เก็บไว้ใช้ wave สามดีกว่าโอ้มีห้า wave นี่ว่ะเย็ดปี เฮ้ยเอาว่ะยิงแรงอยู่นะคนดู คือระเบิด เฮ้ยเนี่ยแหละไอหานี่แหละบอสตัวบงการ โอ้ อืมตาย รอบนี้เราต้อง วางบอมไว้หน่อย อืม เราต้องระวังให้มากนะครับคนดู กระสอบทราย สวย เธอก็ชอบผู้ชายแบงแบงเธอไม่ใช่ชอบผู้ชายเอ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเลย เอากันไว้ก่อนมุมนี้คนดู มา โอ้มันโผล่มาว่าซอมบี้ทะลุมาได้ ยิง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 โหรวยโคตรรวยมุมเนี้ย <laughs> easy easy โหเรายิงทะลุด้วยนี่ว่าคนดูเรายิงทะลุไปฝั่งนู้นด้วย เธอมันชอบผู้ชายเก่งๆ ตัวอะไรวะน่ะ โหมันพังมาแล้ว โอ้ยมีซอมบี้ยิงกระจายคนดูสามทิศทาง โอ้ยเครื่องเราจะพังแล้วคนดู วางวางวางกั้นตรงนี้ไว้ แล้วก็มุมนี้ กั้นปืนยิงเรา ให้ <laughs> มันอยู่รอดได้อยู่รอดปลอดภัย สวย สวยครับน้อง สวยครับน้อง เฮ้ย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  ผมรอบนี้บอสโหดว่ะ บอสสองตัวเลยอ่ะซอมบี้โคตรเยอะ ปั๊มตังดีๆนี่เอง เราระวังตัวตีไกลอย่างเดียวพอ ตายตาย มันจะตายแล้ว มันเสกลูกน้องมา สวยหุ้ยชนะ What โอ้โหชนะแล้วเว้ย ตึงอยู่นะตึงอยู่นะตึงมือเมื่อกี้เนี่ย โคตรตึงมือ ตรึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาซัดบอกว่าอะไร โอเคได้ Warm Planet ทุกครั้งที่เราผ่านด่านอะไรพวกนี้เราจะได้ของมานะครับคนดูนะเห็นไหมเราสามารถแบบใส่ได้แล้วก็อัปเกรดได้นะครับ อ่า look you are like having see โอเคอ่ะกด yes อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่เอาไม่เอา มันให้ให้คะแนนเฮ้ยของมาแล้วอัปเกรดอะไรดี อัปเกรดนี้ก่อนเลยป้อมปืนก่อนเลยคนดู อย่างแรก อย่างที่สองก็ ไม่ได้มันต้องให้เวลเต็มก่อนเอาอาวุธก่อน อาวุธเราเต็มก็คือโอเค ชีต กางเกงหน่อยบวก max เอช พี บวก attack หนึ่ง โอเคมี damage กับ attack แล้วก็ เอช พี เอช พี แล้วก็เกราะนะฮะท่านผู้ชมนะส่วนเจ้าตัวนี้เราอัปเกรดไปแล้ว อืมโอเคได้อยู่ได้อยู่คนดู ไปลุยต่อ เธอก็เธอก็บอกว่าชอบผู้ชายแบงแบงเธอไม่ใช่ชอบผู้ชายเก่งๆ เคยฟังเปล่าคนดู เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านต่อไปนะฮะกด select character เลือก select แล้วก็กดด่านถัดไป new area โอเค the cabin โอ้บอสเริ่มโหดขึ้นนะคนดู มันมีบอกทงบอกทริคด้วย ต้องเก็บเหรียญให้เยอะมาเพราะเหรียญมันสำคัญนะครับ อืมอันนี้ select ability select rare ability โอเค บวก increase maximum heal ผมว่าอะไรที่มันสำคัญน่ะเหรอ น่าจะเป็นในเนี่ย select heal อะ เลือดเนี่ยสำคัญนะครับคนดูถ้าแบบเราเลือดไม่ไม่เยอะเนี่ยเข้าไปบวกกับซอมบี้โอกาสตายเยอะนะ นี่เลือดร้อยสองละ เดี๋ยวเราสำรวจพื้นที่ก่อนโอเคมาฝั่งนี้ได้ แล้วก็มาฝั่งนี้ได้โอเคอุ้ย map เริ่มแคบลงแล้วนะคนดูเวลา map มันแคบมันเล่นยากนะครับ เริ่มเลย สาม wave เธอนั้นชอบผู้ชายแบงแบงเริ่มยิงไม่เข้าแล้ว มันเริ่มโหดขึ้นคนดู ปกติยิงสองนัดแตกเลย อันนี้ยิงสองนัดไม้แตก มีวูดูด้วยคนดู เธอนั้นชอบผู้ชายแบงแบงเธอไม่ใช่ชอบผู้ชายเก่งๆโอ้โห ปล่อย damage เป็นแบบกระจายเหรอวะ คุยยากอยู่นะ wave สามค่อยเอาของลง ยิงไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันชอบ slow slow เราเดินยาก โหบวก damage เป็นแบบเฉียงๆเลย ยิงตัว slow ก่อนเลย เฮ้ยวูดู โอ้ยติด เกือบไปแล้วทีนี้เราจุกได้ สวยสวยสวย ยังไม่หมดอีกหรอ wave นี้ เธอในชอบผู้ชายแบงแบงมา รอบนี้ลงระเบิดเยอะๆหน่อยคนดู เอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว เอาให้ทั่ว เอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว มา let's go เริ่ม โอ้ยปืนเรายิงโคตรตึงอะ ระเบิดไปแล้วหนึ่ง โอ้ยเงินโคตรเยอะ เราไม่อยากโลภนะเก็บเงิน ปืนเราแม่งยิงโคตรตึงอะปืนยิงโคตรแรงอะคนดู ดูดิ ยิงแรงยิงไว โอ้ปืนโคตร เอ็ม วี พี อัพป้อมปืนมาแค่นั้นแหละ เย็ด โคตรตึงโคตรตึง increase damage damage boost เอา damage boost ไม่เคยชอบผู้ชายแกล้งๆสี่สิบห้าโอเคมันให้ป้องกันว่ะคนดู ซอมบี้มาด้านนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำลายผักเรา โอ้ยโอ้โหทีสองทีเกือบตาย What เฮ้ย เฮ้ยมันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้ ไม่ โหเรากันไม่ทันแน่เลยคนดู มาทำลายแปลงผักเราทิ้งหมดเลยอะ What ตัวปัญหามันอยู่นี่ตัวปัญหามันอยู่นี่ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย โอ้ยตาย เฮ้ยกูตายเลย โอ้ไม่ มาเจอกับเมอร์ซัดอีกแล้ว โอ้ยแย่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 คนดู ไม่ได้อัพป้อมปืนไม่ได้ด้วย สงสัยเราต้องอัพแบบโหกรอบแม่งไม่ไหวว่ะจริงๆต่อให้อัพกรอบไปยังไงเรา damage น้อยก็ยิงมันตายยาก อัพ attack แม่งเลยยัด attack ตอนนี้ โอเคก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ survivalz นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมบน Apple Arcade เล่นได้ทั้ง iPad แล้วก็ iO เอ้ยไม่ใช่ iPad แล้วก็ iPhone นะครับเล่นได้อยู่สองแพลตฟอร์มนะท่านผู้ชมนะหรือว่าเล่นแบบบนอ่าเขาเรียกอะไรนะ Mac โอ เอส ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะสามแพลตฟอร์มแล้วกันเนาะมี iPad แล้วก็ iPhone แล้วก็เอ่อ Mac โอ เอส นะฮะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องแบบสมัครเจ้าตัว Apple Arcade ก่อนนะฮะเดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันมาได้มีเกมแบบ Exclusive อีกมากมายของเจ้าตัว iOS นะท่านผู้ชมนะก็ฝากด้วยกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ทำเกมเกี่ยวกับเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะท่านผู้ชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเดี๋ยวนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ตัวไปก่อนแล้วคลิปหน้ามาทำเกมอะไรเจอกันครับบ๊ายบายอาจุกรูบอยอย่าลืมติดตามกันด้วยนะอาจุกุ